ດອກໄມ້ຫຼາຍສີ ອັນຍະມະນີຂອງປະເທดลาว
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຂ້າພະເຈົ້າກຳລັງຈະກັບເຂົ້າເທດສະບານເມືອງແອດເນາະ ເສັ້ນທາງເລກທີ່ ຫົກ เอ ໄດ້ແນມມາເຫັນສິ່ງນີ້ເນາະ ກໍເລີຍໄດ້ຢຸດເພື່ອເກັບພາບບັນຍາກາດໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ຮັບຊົມນຳກັນ ແລ້ວເຫັນມີຊຸມຊົນທີ່ແບບວ່າບັນຍາກາດດີ ແລ້ວຮູ້ສຶກວ່າແປກເນາະ ອັນນີ້ຈະແມ່ນເປັນຂົວຂ້າມນ້ຳມາເນາະ ເປັນຂົວໄມ້ໄຜ່ນັ້ນເອງທີ່ว่ายาวที่สุดเลยเนาะที่เห็นอยู่ในเมืองแอดนี่ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศ แล้วก็พาทุกคนย่างข้ามนี่นำกันเนาะว่าจะเป็นแนวใด เพราะว่าทางฟากกำนั้นจะเป็นอีกชุมชนหนึ่งเป็นอีกบ้านหนึ่ง จะพาทุกคนไปเบิ่ง ข้าพเจ้าเห็นแล้วรู้สึกโอ้สะดุดตาแล้วก็รู้สึกว่าคักหลายเนาะ เดี๋ยวจะนำพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ เพิ่นใช้ขับรถนี่ข้ามน้ำนี่สบายเลยเนาะ อันนี้จะแม่นเป็นน้ำมาเนาะ ข้าพเจ้าคิดว่าก่อนหน้านี้น่าจะมีเป็นขัวอู่ข้ามเนาะ แต่ว่าอาจจะพังเพไปแล้ว แต่ว่าพอสังเกตเห็นมีเป็นอ่าเชือกแล้วอยู่ห้องกำนั่น อันนี้เพิ่นจะใช้เป็นกระฟุ้ยเนาะ แล้วก็สานเป็นไม้ไผ่เฮ็ดขัวข้ามระหว่างเส้นทางอ่าที่จะเข้าไปในเมืองก็คือ หก เอ เนาะ ข้ามมาทางนี้จะเป็นอีกชุมชนหนึ่งคือเอิ้นว่าบ้านแพร่เนาะ นี่ทางด้านนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศภายในชุมชนของคนโคตรดีเลยแหละทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าโลโก้ดีขี่รถไก่มาเห็นเนาะ นี่เดินยางได้ข้าพเจ้าก็ย่างได้ก็รู้สึกว่าเป็นอ่านั่นหน่อยๆหนึ่งเนาะ แต่ว่าก็แน่นหนาดีเลยแหละ เพราะว่าเพิ่นคิดว่าปีหนึ่งเพิ่นต้องสร้างเทื่อหนึ่งแล้วเนาะ เพราะว่าเห็นมีข่าวในช่วงหนึ่งนั่นเนาะว่าเพิ่นได้อ่าชุมคนในชุมชนเนาะได้สามัคคีกันในการสร้างขัวดังกล่าวนี่เป็นขัวข้ามน้ำระหว่างบ้านที่จะข้ามไปฝั่งทางกำนั้น ถ้าว่าเขาจะไปข้ามขัวก็ได้กันเนาะ ขัวที่จุดที่ข้าพเจ้าถ่ายมาทางด้านเทิงพูนก็จะไกลเนาะ อันนี้จะใกล้กว่า รถจักรขี่ไกลเฉียวเฉียวไปแล้วเนาะกุบกุบกุบแล้วเนาะ นี่ทุกคนอยู่บริเวณเครื่องกลาง อันนี้จะเป็นขวาไม้ มีขวาเดียว มีบอนเดียวนี่เนาะที่เห็นอยู่อ่าสายน้ำมาสายน้ำม้าเนาะอยู่เมืองอ่าเมืองแอดนี่อ่าฝากกันเนาะก็จะเห็นว่าเป็นหัวส่วนของประชาชนเนาะคำนี้ก็เช่นกันทางด้านลูกนี่ไปทางนี้ก็จะเป็นชุมชนคือว่าใหญ่เด้ทางด้านนี้โอ้น้ำแห้งหลายเนาะสายน้ำดังกล่าวนี่ นอกจากนี้ก็จะไปเห็นทุ่งนาที่เป็นนาขั้นใดเนาะที่ว่ากว้างสุดเลยเนาะเทิงๆนั่นจะพาทุกคนไปเบิ่งเด้อว่าคือสิข้าเขาเจ้าคิดหรือบ่เนาะน้ำแห้งลงหลายๆเนาะเทือกน้ำเพิ่นใช้ในการข้ามไปมาหาสู่กันอันนี้จะเป็นสวนผักของเพิ่นนี่ทางด้านนี้ปลูกผักกินเองเนาะผักในชุมชนก็ได้อยากไปไกลมาโอ้บ่คิดเนาะว่าจะมาเห็นได้อ่ามาเบิ่งในจุดนี้เนาะผู้ดีกายมาเส้นทางดังกล่าวนี่ในตอนนี้ก็คือว่าสิเข้าสิบเอ็ดโมงแล้วก็ยังมีหมอกอยู่เนาะพูนอ้อมหอบสายภูนี่หมูคอกหมูคอกเป็ดคอกไก่เพิ่นอยู่ในบ้านเนี่ยเพิ่นเลี้ยงเนาะบรรยากาศได้นี่ทุกคนขึ้นมาฮอดนี่แล้วป้าต้นขามต้นนี้อายุหลายร้อยเด้เนาะสังเกตเบิ่งจากหากจากเงาแล้วบ่ธรรมดาเด้นี่ต้นขามต้นนี้ก็ได้ตุ๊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 มันยังใส่เป็นน้ำก๊อกอยู่เนาะแต่ว่าป้าต้นขามต้นนี้ทุกเราคือมันใหญ่แท้เนาะเวลาเพิ่นขี่รถจักรมากหลังโคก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 อันนี้นะเห็นเห็นมีสายกาบนะดึงไปมีเสาอยู่นะคิดว่าแต่ก่อนหน้านี้น่าจะมีเป็นขวาเนาะขวาอูนั่นเองบรรยากาศภายในบ้านของเพิ่นคักดีเว้ยชุมชนของเพิ่นโคตรดีอันนี้เข้ามาเขตในเขตบ้านของเพิ่นละจะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะงานสร้างก็สลับซับซ้อนกันอยู่ดีสั้นๆหลังคาก็พอๆเพียงๆกันเลยแบบนี้บ้านแพร่แพร่ออกข้าพเจ้าออกเสียงถูกบ่เนาะพอเพิ่งเนาะไม่โทรแสดงไม่โทรเอาเพิ่นหยิบเครื่องเนาะผู้เฒ่าจะลงขึ้นขึ้นแบบนี้เป็นอันนี้จะเป็นเส้นทางหลักของในจุดนี้เราสามารถอ่าขับออกไปฮอดพูนเนาะในบ้านได้เพิ่นซะเพิ่นหยิบแผ่นผ้าหยิบด้วยจักรเครื่องจักรอ่ะเพิ่นอยู่เนาะคนในชุมชนนี่ป้ายแขวงหัวพันเมืองแอดบ้านแฟ้บ่ขอเพิ่งบ้านพัฒนาอ่าบ้านสาธารณสุขแบบอย่างในชุมชนอันนี้จะเป็นเขตของเทศบาลของบ้านของเพิ่นเอาพวกที่จะเป็นห้องน้ำนี่ทางนี้ก็จะแม่นเป็นในพื้นที่ของเขตของบ้านเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างมาเบิ่งอากาศดีดี กองฟืนติดกับแคมทางเนาะชุมชนโอ้คัก อากาศ มื้อนี้หั่นขอแต่รู้สึกว่ามีแสอ่ามีแดดเนาะแต่บ่เห็นแสงแดดแต่ว่าพู้นขี้เฟื่อพู้นเทิงพู้นเต็มพู้นบ้านนี้ออกออกเสียงว่าแนวใดชื่อบ้าน บ้านแพร่บ้านแพร่ออกเสียงถูกแล้วเนาะบ้านแพร่ม่วงออกดอกแล้วเนาะฮอดฤดูของการมะม่วงแล้วทุกคนบรรยากาศของบ้านเพิ่นเนาะชุมชนของเพิ่นดีดีอากาศดีดีเนาะชุมชนก็อยู่ติดๆกันแน่นๆเนี่ยในนี้คนอื่นเพิ่นก็จะไปไร่ไปนาเบิดเนาะสำหรับคนหนุ่มคนสาวเพิ่นก็จะอยู่นี่มีการตำหูตำแผ่นผ้าอยู่ในชุมชนอาชีพก็จะเป็นกสิกรรมการเฮ็ดนาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนอ่าคนในพื้นที่ก็คือจะเป็นประมาณนี้อันนี้ก็บ่ได้อยู่ไกลจากเทศบาลเมืองนะทุกคนเข้าไปอีกหน่อยนึงก็จะแม่นเป็นเทศบาลเมืองอันนี้ออกมาด้านนี้รูปนี้บรรยากาศคักๆบ่คิดว่าอาจจะได้มาเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้เนาะทุกคนไกลมาก็เลยเพราะว่าเพราะว่าข้าพเจ้าหันแนมมาเห็นขัวก่อนเนาะแนมมาเห็นขัวว่ามันเป็นแนวใดคือโลโก้ดีแท้ว่าหั่นนะก็เลยจอดรถแล้วก็ย่างเข้ามาเบิ่งก็โอ้พอดีเห็นเป็นชุมชนที่แบบว่าน่าเก็บภาพบรรยากาศเนาะก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชมนำกันในแบบนี้เนาะคือว่าชุมชนของเพิ่นใหญ่พอสมควรเลยเนาะถ้าว่าเราเข้าไปทางด้านนอกทางด้านในพู้นก็จะเห็นมีเรือนหลายหลังซับซ้อนกันลักษณะของเรือนก็คล้ายๆคือกันเลยเป็นหลังคาที่มุงบางหลังก็มุงด้วยกระเบื้องเนาะหลังก็มุงด้วยสังกะสีต่างๆอันนี้จะเป็นโรงเรียนนี่เนาะย่างมาโรงเรียนบ้านของเพิ่นบ้านแพร่โรงเรียนประถมสมบูรณ์หมวดบ้านแพร่อันนี้เนาะอันนี้อันนี้จะเป็นห้องการปกครองบ้านกลุ่มบ้านเสียงคูนห้องการปกครองบ้านนั่นเองเป็นโรงเรียนเพิ่น ທຸກຄົນ ອັນນີ້ຈະເປັນທົ່ງນາ ນາຂັ້ນໄດເບິດເລີຍເນາະແถวນີ້ ຫຼຸມນີ້ໄປພຸ້ນຕໍ່ຈາກອັນສ່ວນທາງນັ້ນມາທີ່ເຫັນมา ส่วนหลายแล้วก็จะเป็นลักษณะนาขั้นไดแบบนี้แหละเนาะอยู่ที่เมืองแอดนี่ แต่ว่าก็เป็นทุ่งนาใหญ่ที่ว่ากว้างหลาย บรรยากาศ อันนี้จะแม่นเป็นโรงเรียนของเพิ่นเนาะโรงเรียนบ้าน เพราะว่าแต่ละบ้านอาจจะมีเป็นโรงเรียน ในบ้านหนึ่งจะมีโรงเรียนหลังหนึ่งเนาะอาจจะมีแต่ประถม ก็จะมีเนาะบางบ้านที่เป็นกลุ่มใหญ่คนก็จะมีทางมัธยมนำ ทุกคนนาน่ะจะเป็นแบบนี้เนาะทุกท่านนาขั้นใดจะบ่ใหญ่นะจะน้อยๆเนาะนี่คันนาจะประมาณนี้นะเป็นขั้นเป็นขั้นไปแล้วเพิ่นก็จะมีการปล่อยน้ำลงไปเทื่อละขั้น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 เส้นนั้นคือกัน อันนั้นก็จะเป็นรถเนาะที่เพิ่นใช้ในการไถก็จะบ่แม่นเป็นรถใหญ่ดอกจะเป็นรถน้อยๆเนาะเพราะว่าใช้ในเพราะว่าคันนาแต่ละคันและนี่มันบ่ได้อันนั้นหลายเนาะอันนี้จะพาทุกคนย่างมาเบิ่งรถของเพิ่นเป็นประมาณนี้เนาะใช้รถคันน้อยๆเอารถที่ใช้ในการไถการคาดสำคัญคน
เกิดมาเป็นคนบ้านดงบ้านป่า อาศัยพื้นไร่พื้นนา เป็นที่ทำมาหากิน คอยค่ำลงแลงนั่งแยงนกกาโบยบิน สายลมแผ่วพัดมาได้ยิน ไม่ไผ่สีกัน สวรรค์บ้านนา ความหูที่มีบุตรที่ก็ต่ำ ทำนานาการด่างดำ เงินคำบ่มีดอกนา สาวใดจะสน คนบ่มีปริญญา นุ่งผ้าแพรผ้าขมา บ่ได้หรูหราเหมือนคนเมืองใหญ่ โทรศัพท์ก็ใส่รุ่นศูนย์สามศูนย์ เก่าเก่าอย่างหุ่น แต่เฮาก็แสนภูมิใจ ตามภาษาคน คนจ นบ่มีรถใหญ่ เรื่องไฟแสงสีเมืองศรีวิไลบ่เคยได้ไปบ่เคยพบพา แต่คนบ้านนอกบ่คิดหลอกไผ หากแท้หากจริงจริงใจ บ่มีนอกในดอกนา สุดแสนภูมิใจ ที่ได้เกิดเป็นสาวนา เกิดมาในชาติใดก็อย่าขอปรารถนา เป็นคนบ้านนอก
พู้น ฟากกับนั้นก็จะเป็นสายภูสายหมอกไป สวยงามทางนั้นก็จะมีเป็นสวนมัน สวนมันต้นเนาะ ต่างๆอยู่เทิงพู้น ทางด้านลุ่มก็จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนา อันนั้นเข้าไปทางนั้นก็จะเป็นชุมชน เขตที่ย่างกายมาเมื่อกี้นี้ ทางด้านนั้น เพิ่นจะปล่อยน้ำค่อยๆ ค่อยๆปล่อยน้ำลงไปตามแต่ละขั้นแต่ละบ่อน ก็จะปล่อยมาแต่เทิงเนาะไหลเลียงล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 งมา อ๋อเทิงก็จะปานคันนาอยู่ทางนั้นนะไปย่างกลับไปเบิ่งคืนอีกเนาะทุกคน สบายดี ช่วงเดือนใดนี่จึงสิได้ดำข้าวเฮาดำเอาหรือว่าเฮาหว่านนะอยู่บ้านเฮานี่
ลำอยู่พี่น่ะ
ดำเอา
เออลำ
เป็นข้าวแนวอันอันนั้นว่ะ
แนวแนวพันธุ์เขาเขาเป๊ะเขาตำตำมันนี่แหละ
อ๋อ
เออ
บ่ได้ปลูกข้าวไก่น้อยบ่อยู่นี่
ยามน้ำมัว
ดำนามัวอืมนามัว
อืมน้ำมัว ถ้าแซงเหรอซื้อเขาหน่อยนี้
นาแซงข้าวน้อยแต่ว่าคันว่าเป็นนาปีแล้วจึงแม่นข้าวอัน
อืมหน้าปีจังแม่นเขาเขาไปน้อย
อ๋อโดยเข้าใจ พอดีว่าขี่รถกายถนนเส้นหน้ามาแล้วแนมเห็นขวาแล้วก็เลยย่างเข้ามาลิ้นมาเบิ่งโอ้สวยงามหลายเห็นทุ่งนาเนาะส่วนหลายเมืองอยู่เมืองแอดของเฮานี่ส่วนหลายก็มีแต่เป็นทุ่งนาที่เป็นนาขั้นไดเนาะ
หน้าคันไดหมด
ป๊านาขั้นไดงามๆเป็นภาพบรรยากาศข่าวว่าเป็นในช่วงนาปีหรือว่าตอนนั้นข้าวที่กำลังคงเนาะข้าวก็สิแบบว่าเหลืองอำลามเนาะแถวนี้เนาะ
ก็เรื่อง
งามเลยแหละเนาะเดี๋ยวขอบใจอ้ายหลายๆ
ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยจังได้ลำ
อ๋อแล้วปีใหม่พุ่นเนาะเนาะเดี๋ยวย่างกลับเข้าไปในชุมชนทุกคนยังติดใจบรรยากาศของชุมชนของเพิ่นอยู่แบบว่ามันบรรยากาศเจ้ารู้สึกว่าจั่งใดวะข้าพเจ้าบ่ช่างจะบรรยายในอ่าชุมชนบรรยากาศเนาะเดี๋ยวให้ให้ให้ภาพมันบรรยายเองในตัวของมันซะเนาะทุกคนเนาะรู้สึกเป็นแปลกๆรู้สึกว่าเออ มันเป็นชุมชนเหมือนว่าเป็นชุมชนเก่าที่เป็นภาพบรรยากาศดั้งเดิมดั้งเดิมอย่างประมาณนี้เนาะข้าพเจ้าก็บ่สร้างที่จะบรรยายทึ่มตืมเนาะแต่ว่าเห็นแล้วรู้สึกโอ้คักหลายคักหลายเห็นวิถีชีวิตของเพิ่นเนาะนี่พอทางทางเทิงพูดแนมไปเขาก็จะเห็นว่าเพิ่นกำลังป้านคันนาเดือนหนึ่งเนาะแล้วปีใหม่ก็อีกบ่พอได้มื้อก็เบิดปีแล้วได้เนาะก็ก้าวเข้าสู่สองพันยี่สิบสี่เพิ่นก็จะดำแล้วแต่ใส่ข้าวเม็ดเนาะเพิ่นว่าแต่ว่าหน้าปีหน้าปีเพิ่นจึงจะใส่เป็นข้าวไก่น้อยนั่นเองเป็ดไก่เนาะปล่อยตามไร่ทุ่งนาหาอยู่หากินไปตามธรรมชาติคักดีวิถีชีวิตของเพิ่นแห่งชุมชนทางนี้ต้นมะพร้าวอันนี้น่าจะเป็นต้นอันหมักอ่าหมาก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 อันเอิ้นว่าหมากข้อเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะแม่นอันนี้มันต้นหมากข้อแม่นบ่นี่นี่เห็นแล้วบัดนี้นะเห็นต้นเป็นๆแล้วบัดนี้นะเคยเห็นแต่หมากนี่เนาะหมากข้อหมากข้ออันเขาเห็นขายอยู่ในท้องตลาดที่เพิ่นใส่อันใบข้าวหั่นเนาะสุกแล้วบ่อันไปเฒ่าอีนี่
เออก็สุกเลย
สุกแล้วเนาะโอ้เนาะนี่เป็นต้นแบบนี้นะต้นคล้ายกันกับอันมะพร้าวนี่แต่ว่าใบมันจะแตกต่างหน่อยนึงคล้ายคือกับต้นตาลอันนี้สิเอาแล้ววะนี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขออันขอถ่ายภาพเก็บนะอ่าเกาะให้เบิ่งเนี่ยเนี่ยเนาะเพิ่นสิอ่าพอดีย่างมาพอดีเห็นเพิ่นพอดีเห็นแม่เฒ่าเพิ่นเพิ่นสิเกาะเอามาข้อเนาะนี่นี่คนนี่อันนี้อยู่เฮือนของแม่เฒ่าเลยมันบ่นี่
เออ
นี่ทุกคนนี่เดี๋ยวโอ้
มันน่ะมันไม่พอคืนเท่านั้นนะ
อืม
มันก็ลงมันน่ะเอาเตะ
เอ้ยดีโอ้สุกเลยได้นี่เนาะ
เออ
นี่เออเกาะคอให้เด้เด้เด้
ดู แล้วบานทำไม
ฮะ
แต่บานทำไม
โอ้มาแต่เวียงจันทน์มาเที่ยวโดยมาลิ่นอ่ามาเที่ยวอันอยู่หัวพันเฮานี่
แต่ไม่จัด เออ
ก็เลยเข้ามาเขตเมืองของเราก็เลยเห็นกายมา
เออ
เห็นอ่าขวาดอกเห็นขวาข้ามน้ำหั้นนะรู้สึกโอ้ยเว้ยงามดีแล้วก็รู้สึกว่าแปลกๆก็เลยข้ามมาแล้วก็ย่างเลาะมาเห็น
เออ
บรรยากาศทุ่งนาของเพิ่นก็คือว่าดีๆเนาะบรรยากาศทุ่งนาที่เป็นนาขั้นใด
เป็นหน้าขันไดเนาะเขาอยู่บ้านเนาะ
เออ แม่นโอ้คักๆเฮ็ดนาสองฤดูเลยเนาะแถวบ้านเรานี่
เออไปสองนาดู
ทางนาปีและทางนาแซงนี่เพิ่นเกาะลงมาแล้วโอ้ขึ้นได้แนวใดนะมันไม่เป็นหนามตามกิ่งตามใบ
เขาเขาตัดสมิธโอ้
อ๋อตัดออกตัดใบออกแล้วก็
ตัดใบมันออก
เออแล้วก็ปีต่อไปมันก็ปลงเพิ่นมาใหม่เนาะ
อืม
ไป
ที่เราไปมันก็ตรงถึงสมัย
เออดีนี่ทุกคนจะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะมันจะมีมีอ่าหน่วยเป็นยาวๆคล้ายคือกับอันไข่นกกระทานี่พอดีซ้ำกับนกกระทานี่ นึ่งข้าวตอนเช้าๆแล้วก็บ่ายข้าวมันจะออกรสชาติแบบมันๆเนาะใส่เกลือน้อยๆนึงแห้งคัก
ใส่เกลือใส่น้ำตาลแซ่
ใส่น้ำตาลนี่คักมันอันนี้เอิ้นว่าหมักข้อนี่ต้นเป็นๆเนาะ <laughs> ต้นหมักข้อนี่เคยเห็นแต่ขายในตลาดเนาะที่เป็นหน่วยแต่บ่เคยเห็นต้นอันนี้คือ
เออไม่เห็นตัวมันจะเถื่อมันแล้ว
อ่าอันนี้เหรอคือต้นหมักข้อเดี๋ยวเพิ่นเก็บให้เบิ่งประมาณนี้ที่สำคัญโอ้ยอ่าการจ้อมก็สำคัญได้เนาะคันจ้อมบ่เป็นนี่ก็
เออ
บ่อ่านบ่อ่อนได้เนาะแข็งแกร่อยู่
เออออมบ่เป็นมันก็แข็งเลยเด้
เคยอั่นซื้ออยู่ตลาดไปลองเฮ็ดเบิ่งบ่เป็น
เขาบ่เคยออมนี่ก็บ่เป็นอะไร
แม่นโอ้ฮอดสิบปีบ่ต้นนี่
เขาแต่โอ้
โอ้เนาะหาคนเนาะ
สาวได้สามสิบปลายปีแล้ว
พูดเนาะต้นน้อยๆนึงก็บ่สูงนะแต่อายุหลายเนาะ
อืม
เดี๋ยวขอบใจหลายๆเดี๋ยวย่างกลับไปต่อก่อนอ่าโชคดีนี่งานบรรยากาศของเพิ่นชุมชนพอดีโมมาตอนสวยโมงเลิกเรียนพอดีเนาะใกล้จะเลิกโรงเรียนละสิบเอ็ดโมงยังสิบเอ็ดโมงครึ่งก็เลิกแล้วเนาะย่างกลับมาเบิ่งทางด้านนี้ทุกคนบรรยากาศอันปลูกขิงนะปลูกขิงปลูกผักแพรวเอาใส่อ่าลังเบียร์เนาะปลูกพืชบรรยากาศเนาะอันนี้ก็คือเป็นบ้านแพเมืองแอดเนาะแขวงหัวพันนั่นเองเป็นอีกชุมชนหนึ่งอยู่ในนี่บรรยากาศวิถีชีวิตดั้งเดิมดั้งเดิมเนาะอันนี้แห่งคักเลยเพิ่นใส่เป็นอ่าฟืนเนาะใส่ฟืนเฮ็ดเป็นคอกรถเลยคักรถมันก็ขนาดส่ำนี้อันนี้ปลูกหอมโดยใส่กระถางแบบนี้นี่เราได้เห็นได้ยากเนาะทุกคนว่าปลูกในชุมชนปลูกในพื้นเฮาจังซี่ใส่ในครัวเรือนธรรมดาธรรมดาออกมาย่างออกมาทางด้านนอกก็จะเห็นไปเลยทุกคนพูดเพิ่นกำลังป้านคันนาทุ่งนาบ่กว้างๆเป็นนาคันใดปล่อยเป็ดปล่อยไก่ไปตามธรรมชาตินี่เป็นป้านคันนาทางด้านรูปนะทุกคนน่าจะว่าแต่ละปีนี่ก็ต้องได้ป้านใหม่ทุกปีเฮ็ดใหม่เนาะปล่อยเป็ดลงทุ่งไร่ทุ่งนาอันนี้ก็คือบรรยากาศอีกส่วนหนึ่งเนาะของเมืองแอดที่ให้ทุกท่านได้รับชมนำกันในวิดีโอนี้ก็คืออยู่ที่บ้านแพร่นั่นเองเนาะเป็นชุมชนหนึ่งที่ว่าเห็นวิถีชีวิตแล้วรู้สึกว่าโอ้คักดีเนาะได้เห็น การอ่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของเพิ่นเป็นนาคันใดที่ว่ากว้างเลยเนี่ยมันก็ป้านมาแต่ละตื่นคนในชุมชนก็บ่ได้หยังเนาะทุกคนตื่นมาแล้วก็ไปไร่ไปนาในตอนเช้าสวยๆก็พักผ่อนแลงๆมาน้อยนึงก็กลับบ้านกลับช่องกันเนาะอันนี้ก็คืออยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันในคนครอบครัววัยหนุ่มหนุ่มสาวเป็นน้องๆนักเรียนก็ไปโรงร่ำโรงเรียนหนุ่มสาวจั่งซี้ก็ไปเฮ็ดเวียกเนาะอาจจะเฮ็ดเวียกอยู่ในตัวเมืองออกไปเฮ็ดเวียกอยู่ในชุมชนมันอื่นเนาะเป็นพนักงานห้องราห้องการหยังก็ว่ากันไปเนาะแลงๆก็กลับมาบ้านถือว่าอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันในคนในชุมชนอันนี้ก็คือสิ่งดีๆเนาะที่ข้าพเจ้านำมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับชมนำกันสิ่งดีๆที่ข้าพเจ้าได้บันทึกภาพเอาไว้เนาะในครั้งนี้เดินทางมาที่แขวงหัวพันเนาะคันเราจะเที่ยวในแบบตัวเมืองก็ได้เนาะแต่ว่าเรามักในแบบใดเราก็ไปในแบบนั้นโดยนำมาด้วยตัวเองจั่งซี้โอ้คักดีนะได้เห็นบรรยากาศลักษณะประมาณนี้โอเคเลยเนาะอันนี้หมากยางนี่เนาะดิปลูกไว้ตามคันนานาก็มีหลายเจ้าเด้เนาะทุกคนก็บ่ได้มีแต่ของผู้ใดผู้หนึ่งก็มีหลายคนอยู่ร่วมกันเฮ็ดร่วมกันทุ่งไร่ทุ่งนาเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้แล้วโอ้รู้สึกอุ่นใจดีใจเนาะได้เห็นภาพอากาศบรรยากาศเหล่านี้อันนี้ก็เส้นทางเส้นนี้ก็คือกันเนาะเข้าไปพุ่นก็จะเจออีกชุมชนหนึ่งบ้านหนึ่งในของเมืองแอดนี่ออกไปก็ได้โอเคเนาะขอบใจทุกท่านที่มารับชมนะขอขอบใจทุกท่านที่ติดตามเด้อในการเดินทางของข้าพเจ้าในครั้งนี้ก็ถือได้ว่าอาจจะไปได้ทั่วถึงแน่บ่ทั่วถึงแน่เนาะก็อย่าว่ากันเนาะตอนนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศในส่วนนี้วิถีชีวิตมาเบิ่งการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของเพิ่นแล้วก็มาเบิ่งในชุมชนของเพิ่นเนาะบ้านแพร่เมืองแอดแขวงหัวพันนั่นเองผิดพลาดประการใดในการนำเสนอและสิ่งใดเนาะที่อาจจะบ่ถูกบ่ต้องในการเล่าเรื่องเนาะการบรรยายอาจจะข้องแน่ขอโทษขออภัยทุกคนเด้อสามารถติชมเพิ่มเติมขอขอบใจทุกกำลังใจเนาะที่เข้ามารับชมและก็ติดตามเอาไว้พ้อกันในถัดไปเนาะวิดีโอถัดไปว่าจะพาทุกคนไปเบิ่งในส่วนไหนตื่ม